แอน ทองประสมยืนยันไม่สามารถมองเจมส์เหมือนเดิมได้แล้วแอน ทองประสมยืนยันเหมือนเดิมไม่สามารถมองเจมส์เหมือนเดิมได้แล้ว หลังพลาดโดนจุดสำคัญ สืบเนื่องจากคลิปที่เจมส์ จิรายุโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @jirayu_jj นาทีแอน ทองประสมเป็นครูสอนกำลังกาย พลาดมือไปโดนจุดสำคัญสำหรับสาวแอนได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพี่มองเจมส์เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ รู้อย่างหนุ่มเจมส์ก็ได้เปิดใจไปแล้วค่ะว่ายอมรับว่าตกใจเล็กน้อย เพราะผิดจังหวะ แต่ก็มองเป็นเรื่องตลก ล่าสุดสาวแอนเปิดใจตอบว่า เรื่องนี้พี่ก็เลยรู้แล้วว่าเจมส์ไม่ใช่เด็กน้อยสำหรับพี่อีกต่อไป ตอนโดนตกใจ แต่ว่าก็ขำๆอ่ะ พี่ก็ฮ่าๆโดนเลยไรงี้หัวเราะ เอวเขาแอนไปแอนมางี้อ่ะเราก็เลยรีบไปประคองข้างหน้าเพื่อไม่ให้เอนหลัง มือก็เลยไปโดน มันพอดีเลยอ่ะ แอนว่าเจมส์ไม่เขินอะไรหรอก แอนก็โดนคนบางคนด่าด้วยนะ ที่ห่วงเจมส์มากๆ แล้วแต่คนตีความคือการออกกำลังกาย มันเปลืองเนื้อเปลืองตัวอยู่แล้ว โดนครูจับนั่นนี่ แต่จริงๆแอนไม่สามารถมองเจมส์เหมือนเดิมได้แล้ว